คือต้องขออภัยด้วยนะครับ โถ่เว้ยเมื่อกี้จะได้อยู่แล้วอะ คือวันนี้นะครับ ผมเนี่ยจะมาบอกตัวละครทั้งหมดนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Friday Night Funkin' Roleplay นั่นเองนะครับ คือเมื่อกี้ผมอ่ะกำลังจะได้วิตตี้ไง ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะเนาะวิตตี้อ่ะ ซาดี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ง่ายนะคะเพราะเราต้องไปเขาวงกต เอาซาดี้ก่อนเลยก็แล้วกัน นี่ครับไปหาซาดี้เลย นี่ครับ มาหาซาดี้ แล้วคือใน map เนี้ยมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งด้วยนะครับ แต่ผมเอาไว้บอกทีหลังดีกว่า ดู เอา หลงอีกกู เวรกรรม มาทางนี้ก็ได้ มันไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า แป๊บนึงนะครับยูทูบเบอร์หลงทาง มาทางนี้แหละถูกแล้วแต่ไปทางนู้น แล้วก็มาทางนี้ไปทางนี้ไปทางนู้นไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนั้น ไม่ใช่อะไรอีเวนต์ นี่ครับมาทางนี้นะ ใช่เปล่าวะไอ้เหี้ยกูงงหลงทาง เฮลมียูทูบเบอร์หลงทาง มันคืออะไรวะ ซาดี้กูหลงทาง แม่งมีแต่ไม้เต็มไปหมดเลยเวน ผมขอออกไปข้างนอกสักพักนึงก่อนนะฮะ นี่ไงมันอยู่นู่นไงโอ้โหเวนเลย เวนเวนเวนมาทางนี้นี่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  โอเคพอเข้าใจอยู่ มาทางนี้ ไปทางนู้นไปทางนี้ไปทางนั้น แป๊บนึงขอเวลาจำก่อน ต้องเขียนแผนที่แล้วมั้งเนี่ยไอเวน แป๊บนึงนะ เฮ้ยเหมือนรู้ เหมือนจู่ๆก็นึกอะไรออกมา บ้าบอห้อง พอเหอะกูออกดีกว่า คือปัญหาของผมเนี่ยก็คือการตามหาฟักทองนะครับ หัวฟักทองอ่ะที่มันเป็นหัวของซาดี้อ่ะ ใช่ปะทางเนี้ย ไม่ใช่แล้วเอง เฮ้ยมันเอาออกไปแล้วเหรอ แป๊บนึงนะครับหาไม่เจอต้องขออภัยนะคะเพราะว่าผมเป็นแบบ คนที่โง่ๆอ่ะเป็นคนโง่คนหนึ่งอ่ะที่มาเป็นยูทูบเบอร์อ่ะ คราวนี้กูหลงทางจริงไอ้เวน ออกไม่ได้ต้อง reset แล้ว ขออภัยด้วยนะครับแต่แม่งยากชิบเป่งเลย เอาแล้วหน้าจอก็แตกอีกเวน teleport งั้นเอาแบบนี้เลยดีกว่านะครับตัวละครตัวแรก ในที่นี้เนี่ยมี3ตัวละครครับ1อีกตัวละครที่เป็นอนิเมะอะไรสักอย่างนึง2กาเซโลครับอนิเมะนะครับกดตรงไปที่ขวดน้ำ เราก็จะได้ achievement มานะฮะ มันจะมีทากิด้วยนะครับ ทากิเนี่ยให้เรามาตรงเอ้ยผู้ผิดกาเซโลให้เรามาตรงนี้นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับกาเซโลแล้วเราเนี่ยก็จะเจอกับลูกอมนะฮะ ลูกอมอยู่ไหนเนี่ยลูกอมนี่ไง เก็บมาฮะ แล้วก็จะได้ achievement มานะฮะ แล้วมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวละครลับเนาะ มันเป็น skin อะเอาง่ายๆอะ มาตรงนี้ฮะ และเห็นตัวสีชมพูนี่ไหมครับเรากดเข้าไปเลย นี่ครับแล้วก็จะได้แท่งแมนในร่างนี้มาเพื่ออะไรไม่รู้นะครับ กระโดดได้ด้วย เป็นแมวนะครับ นอนได้ด้วย ถือปืนได้ด้วย ก็ ปกตินะฮะ เดี๋ยวผมขอออกแล้วเข้าใหม่ก่อนมันค้างนะฮะ เกมอะ gaming อะโอ้ยเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องอย่างเงี้ยแหละปวดหลังปวดนู่นปวดนี่ปวดนั่น ตะไลไฟลุก ก็คือถ้ามันอัปเดตใหม่แล้วเป็นอัปเดตคริสต์มาสเนี่ย ผมเนี่ยจะลองมาเข้าในเกม Five Nights at Freddy's อีกทีนะครับ ว่าทำไมตัวกูเป็นแบบนี้ ให้ทุกคนเนี่ยกลับไปที่ตรงนี้เหมือนเดิมเฮ้ย ให้ทุกคนมาที่รถเลย ช่างแม่งแล้วให้ทุกคนมาที่รถแม่งเลยนะฮะ แล้วมันจะมีตรงนึงที่เข้าได้ครับ นี่ครับรถคันนี้นะ เข้าได้ เห็นสีชมพูนู่นไหม มันคือ achievement ครับ ปลดล็อก นี่นะฮะ โอ้ย ตาย พวก พ้นนะฮะ นี่เข้าไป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 ไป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  นี่นะฮะ ง่ายชิบหายเลยอีเหี้ยเนี่ย ง่ายกว่าซาดี้อีกหนึ่ง กระโดดเข้าไปเลยครับ ขึ้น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 ได้ achievement แล้ว นี่ครับ ส่วนทาบิเนี่ยให้ไปตรงนี้ครับ ให้มาวิกนี้เนาะ ทาบิเนี่ย แล้วให้เราขึ้นไปครับ เห็นไหม ทุกคนจะสังเกตนะครับว่าทาบิอ่ะ มีหัวใจเป็นสีทอง นะฮะ ให้ทุกคนมาตรงนี้เลย ทุกคนจะเห็นหัวใจสีทองนะครับ ให้กดเข้าไปที่ตรงนี้เลย เราก็จะได้ achievement มานะฮะ เป็น achievement ทาบิอะเนาะ และมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งนะฮะ คือเป็นแมวสีดำอะเป็นทั้งแมวนั่นแหละ แต่เป็นแมวสีดำนะฮะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมไม่รู้ มา วีคต่อไป วีคต่อไปกันเลย ไป ชิว นี่ครับ มาวีคนี้นะฮะ แล้วก็ ไปวีคนู้นนะฮะ ทุยไม่ใช่นะฮะ ให้เรามาวีคซาดี้ครับ แป๊บนึงนะ ขอเขียนแผนที่ก่อน จะได้จำได้นะครับ ผมจะมาแก้มือ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ฮะ แล้วก็มาทางนี้เนาะ แล้วก็ไปทางนู้น แล้วก็ขึ้นไปนะฮะ แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ข้างบนเสร็จก็มาทางนี้นะฮะ แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ แล้ว ก็ไปทางนู้นนะฮะ โอเค ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่ากูจำไม่ได้ จริงๆ โอเค น่าจะจำได้อยู่นะ ให้เรามาเลี้ยวมาทางนี้นะฮะ แล้วมันจะมีทางเลี้ยวให้เราอยู่ ให้เราเลี้ยวไปทางนี้เลย ทางแล้ว อ๋อ ถูกแล้ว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 จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว เดี๋ยวนะ มาผิดทางเหรอ กูขนาดกูสร้างแผนที่แล้วนะเนี่ย กูเอาบล็อกก่อนดีไหม โอเคฮะ มาทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้สิโอ้อะไรอ่ะ เบื่อนะฮะ ใช่ทางนี้ทางนี้ทางนี้แหละทางนี้แหละ yes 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 โอ้โอ้โอ้ตาลายเลยไอ้เหี้ย เอามาผิดทางอีกเวนแป๊บนึงตาลาย ต้องขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ผมตาลาย นี่ครับ และเราก็จะเจอกับ ยังไม่ถึงอีกเหรอ เอ้ย นี่ครับ ฟักทองหน้าหี แล้วเราก็จะกลับมานะฮะ ไปที่แซนดี้เหมือนเดิมเลย เพิ่มรันด้วยดีกว่า ไปที่แบบแมปแซนดี้เหมือนเดิมฮะ แล้วให้เราเนี่ยวิ่งไปตรงทุ่งไม้ครับ ว่าไงอีหนุ่ม เราจะเจอดอกไม้เว้ย ไม่ใช่ อันนี้เว้ย นี่ครับ ดอกไม้เนาะ มันก็คือบ๊อบนั่นแหละ แล้วได้ไอชิปเมนต์มาแล้ว ก็กลับสิครับ รออะไร อ่ะนี่ไงที่ teleport เราก็ไปที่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 ไหนวะ มาที่นี่ก่อนก็แล้วกัน ให้เราขึ้นมาตรงนี้ฮะ เราจะ ผมขอเนี่ยผมขอพูดตรงๆนะนี่ไม่ใช่ทากิ ที่ผมมาไม่ใช่ทากิเนาะ เดินดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวตก ตกนี่กูหัวร้อนเลยนะนี่ครับให้ไปฝั่งนู้นกันเนาะ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะไอ้ตัวเนี้ย ไม่ใช่ลงไม่ได้ไม่ ตกใจ ให้วิ่ง speed run ไปเลยฮะ run นะฮะเราก็จะเจอกับไม้กางเขนสีชมพูนี่นะฮะ ให้เรากดเข้าไปที่ตรงนี้เว้ยให้เราขึ้นไปสีแดงเนาะ speed run นะฮะ ต้องขึ้นเสาสีแดงเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็จะได้ achievement เราจะได้ achievement มา นี่ไงได้ achievement มาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นอะไรวะ ไปแบบนี้ฮะไปหา เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปหาเขาเรียกว่า ว้าย ได้ achievement มาไหมได้ ให้ทุกคนมาที่พุ่มไม้เว้ย เราก็จะเจอกับเซอร์ไพรส์นะครับ เราจะเจอกับเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วเราก็ไปตรงห้องเรียนนะครับของเซนไป ไปห้องเซนไปเลย เสียงหาอะไรไม่รู้ตุ๊ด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  นี่ครับเข้าไปเลย แค่กระโดดมันก็ไกลแล้วนะเว้ย เนี่ยอันนี้นะฮะ โอ้ย แล้วคือตอนนั้นน่ะคือผมถ่ายอยู่ตรงนี้เว้ย แล้วกูก็ตกแล้วกูก็เลยเผลอไปมือไปโดนเขาเรียกว่าอะไรนะ มือก็เผลอไปโดนเขาเรียกว่า ปุ่มแบบ ปุ่มสี่เหลี่ยมเนาะ ปุ่มแบบโอ๊ยช่างแม่งละไอ้เหี้ยแต่ที่รู้คือกระโดดโคตรยากเลย โอ้ยตก ว้าย ผมไม่เก่งปลากลัว ผมเป็นคนที่เกลียดปลากลัวเลยซ้ำไป เนี่ยไอ้ปลากลัวตรงเนี้ยไม่ค่อยได้อะ เฮ้ยมึงเดินเร็วจริงปะเนี่ย โห ว้ายอะไรอ่ะ เวลามีรันแล้วมันโกงเกิน นี่คือทางไปหาวิตตี้นะฮะ ทางนี้เลย เว้ยเนี่ยมันตกอันสุดท้ายตลอดเลย เกมครับผมเกลียดคุณ โอ้กระโดดก้าวเดียวยังไม่ถึงอ่ะนี่มันรันจริงไหมเนี่ย ไม่เอาละกูขี้เกียจทำไม ไหนๆก็มาถึงแล้วอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะมันกระโดดเกินได้ไงแต่ก่อนยังทำได้เลย นี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะมาทางนี้มาอย่างนี้ มาอย่างนี้มาอย่างนี้ อุ้ยมันตกอ่ะ ร้องไห้แล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ย เดินข้ามได้ไงวะ โอ้โห นี่คือเดินจริงไหมเนี่ย เชี่ยวโคตรไวเลย น่าจะเพิ่มความยากนะ โอ้โหเกม เอาใหม่นะแป๊บนึง นี่กูวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยบั๊ก ไอวิน มันบั๊กอ่ะ ไม่น่าเลย ไม่น่ามีวิ่งเลย แป๊บหนึ่งนะครับขอข้ามไปก่อน